ไม่จริงครับผมเพราะว่าริดสีดวงทวารสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ ไม่จริงครับเพราะว่าจริงๆแล้วด่างทับทิมไม่ได้มีส่วนช่วยในการหายของริดสีดวงทวารนะครับนะการแช่น้ำเนี่ยแช่น้ำอุ่นก็พอแต่ว่าถ้าเกิดจะรักษาริดสีดวงทวารเนี่ยปกติจะต้องประกอบไปด้วยหลายๆส่วนนะครับขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของตัวโรคครับ ไม่จริงนะครับนะเพราะว่าริดสีดวงทวารเนี่ยต้องมีปัจจัยเสี่ยงที่มาทำให้เกิดริดสีดวงคือการเพิ่มแรงดันในช่องท้องการนั่งนานๆเฉยๆไม่เกี่ยวแต่ถ้าเกิดนั่งแล้วเบ่งเช่นนิสัยของการเข้าห้องน้ำแล้วไปนั่งในห้องน้ำนานๆนะครับนะอันนี้จะทำให้เกิดริดสีดวงได้ครับ